รวยเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง เฮาภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้เทิดเอกลักษณ์สำเนียงและภาษาอีสานทั่วประเทศไทยโดยบริษัท GM Corporation
โอ้ยตายแล้วแมวแมวเอ้ยอีหลากำแพงเฮ้ยบันทักให้
เอ้ยมันเป็นยังไงคือมันมาเฮ็ดงานเนาะ โอ้ยเออเป็นยังไงหมอ
มันมีอย่างดักเซียวมาเห็นงานครับ
มาเฮ็ดแม่มันยังไงเนี่ยจักมองแล้วมึงเบิ่งดูเนี่ย
เอาอ๋อเอาเอ๊ะคือเว้ยมันก็บ่คือนาฬิกาผมวะโอ้ยมันจะได้แท้โอ้ยนาฬิกามันตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยนาฬิกามันตายกับ
ตายตายมามึงตายก่อนนาฬิกากูจะบอกมึงไปเฮ็ดงานไว้ๆทำไมไปเข้าไปเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้เลยจัดการรีบเร็วเร็ว อ้อแม่มึงเอ้ยหนีบมือกู มึงจะลวดไล่หลายบักฮามึงเฮ็ดงานอย่าส่งเสียงดังเด้อคิดบัญชีเราหนวกหูวะ
ขี่ไงหลายไป หมวก โอ้ยบัดเฮ็ดมือเดียวมันก็หลายตายไป
เฮ้ยมึงเฮ็ดหยังเลยเนี่ยไงเขาดังอ่ะมันที่จามเราหูจักบอกกูเฮ็ดบัญชีอยู่เนี่ย บักค่านี่แม่
เอาไงวะไงไงไงบ่เป็นยังไงก็ก็จะได้
ให้เชื่อโอ้ยแหมมึงเอ้ยแต่ยังว่ามันไงมันไงเขาดังมันยังมาเฮ็ดอยู่มองกูเฮ็ดงานเนี่ยนอกบักทากจอตับมึงเอ้ยโอ้ยกูอยากขามึงเนี่ยเฮ้ยให้กูเฮ็ดงานบัญชีเนี่ยมันเสียงดังบ่ได้แล้วมึงถึงมาเฮ็ดหยังทำความสะอาดก็เฮ็ดไปทำแม่แล้วมึงเฮ็ดหยังนั่นน่ะฮะ
เฮ้ยไม่ขนไก่
ไม่ขนไก่กูอยากหักคอมึงได้บักคามึงเอ้ยเฮ้ยเนาะเฮ้ยบักคากินหัวมึงเอ้ยจะแม่นมึงเนาะโอ้ยโอ้ท้อเก็บใส่หมองยางดีเลยบักภาคจอต่ำก็ไปเฮ็ดความสะอาดข้างนอกซะก่อนไปแน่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 ว่าหลงมาตีนากูบอกแน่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 ทำซ่องสวิงนี่นี่นี่สวิงบอก
ขอบคุณที่เตะดากให้
บักคากินหัวเมื่อเจ๋งมาขอบคุณอีกโอ้ยเต็งตีนกูบักภาคจอตับมึงเอ้ยเฮ้ยออกไปมามึงออกไปเลยเฮ้ยบักคากินหัวมึงไม่เอากูไปหยังโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูบอกไปกูเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเนี่ยสองคนเนี่ยเฮ็ดงานทำไมโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นอย่างขึ้นจังหนักจะบันไดเอ้ยขั้นใดนี่มาเตะดากกูได้วะโอ้ยบ่แม่นตัวเนี่ยโอ้ยบักคานี่แม่โอ้ยน้ำมาเตะกูหอดเบียบักน้ำน้อยมานี่ดูมึงมียังครับมานี่มานี่มานี่ถือนี่ไว้ดูจักบาทดู เตะเอาเตะเอาบ่ฮะ
เออกูจะเตะมึงอีกเนี่ย
เออเตะบ่ตบเตะโตเตะโตเตะโตดิ เตะบ่ถึกดอกมันต้องยับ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 เป้งนี่ยับหัวยับหัวยับหัวยับยับยับเดี๋ยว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 บ่ถนัดแล้วทำลงไปนะ เอ้ยแม่มึงเตะ อืมเตะผิดบ่อืมเตะบ่ถึกดอกนี่ยับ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 นี่มวยสากลห้ามเตะนี่ฮะ เตะแล้วมันผิดกติกาหัวจากบ่เอ้ยนี่นี่นี่มันมันต้องนี่เตามันต้องเตะเตะเลยเตะเลยแม่ที่มีนกน้อยในไรสมบินตมเตะแล้วเนียวเดียวเดียวแล้วเดียวเดียวเดียวนกบินบินไปแล้วบินบินไปบินไปบินไปว้า ได้ละตัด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 
แม่มึงยังวะ
อืมขอบใจหลายๆนะหามเด้อดิ มามาเช็ดงานน้อยจะมาหยอกมาเล่นหลายไว้
เฮ้ยบักคากินหัวมึงไอ้นี่หยอกเล่นยังไงเออโอ้ยโอ้ยเออ โอ้ย
บักคากินมึงไอ้
โอ้มันเกี่ยวอย่างกับกู
เฮ้ยบักคากินเออเออเออ โอ้ยเฮ้ยมึนเลยกูบักพากจอตับมึงเอ้ยเหตุงานไปทำไมมึงไม่ยุ่งกันกับกูกูไม่ได้ยุ่งกับมึงดอก
มึงขึ้นไปไล่ขึ้นไป
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องบอกใครดอกเออเออ
เดือกหัว เฮ้ยจะเป็นสมน้ำหนามึงเหรอเหตุงานไปเด้อบักคามึงเอาหับไอ้
เออตอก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 ขอบใจได้ล่ะเด้อ
โอ้ยแม่มึงเอ้ย
เออเออเดี๋ยวดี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 
มันหยังวะ
อืมหอยไว้ บัดนี้ก็เซ็ตหนาโล่งจำนำมันในวันนี้เนาะ เอามันคือบ่ถึงวันนี้ อึบเฮ้ยเนาะอึบ เออเอออย่าเหลียหลังอย่าเหลียหลัง
มึงเห็นหยังน่ะ
เซ็ตตาห้างครับ
เฮ้ยบักคากินหัวไม่กัน ตกมาสักข้อก็ได้บักภาคจอตับมึงเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยบักภาคเฮ้ย
เฮ้ยตกลงมาคอหักตายในแม่บักคามึงเลย
โอ้ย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 กูใจหายโอ้โอ้โอ้ยโลโลโลตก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 โลโลตก
เด้งดึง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 ดึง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 เด้งดึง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 ดึงมันก็เด้งไง มันก็เด้ง
โอ้ยตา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 ย
เฮ้ยเฮ้ยนาฬิกากูตายมั้งเนาะ โอ้ใครเนี่ยมันยังเต้นอยู่เออเฮ้ย
บักคากินหัวมึงเอ้ยกูซอยมาเช็ดเดี๋ยวเงี้ยแน่แน่มันยังเหยียบถังน้ำอีกโอ้ยเนาะเฮ้ยไปไปเอาไปเมียนแล้วเขาโอ้ย เออโอ้ย เฮ้ยเออแม่เว้ย
เป็นไงครับ
เป็นอยู่เนาะเออเออมึงก็ถือดีๆนะเป็นอย่างหันมันไปทางพุ่นเออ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 หลังกู
เป็นไงครับ
มึงไม่ต้องบอกมึงไปเห็นงานไปเห็นงาน
สู้หาเรื่องอ่ะเฮ้ยมึงออกไปทางน้ำไปกูเนี่ยทางน้ำบอกว่าเจ้าไปเอาเอง
ทางน้ำไปเอากูแน่ตำรวจไม่ยอนกูย่านตำรวจจับกันยังวะ
เฮ้ยเจ้าไปเอารถเลย
เอาสิซะอ่ะหัวก้อยอ่ะ
เอาก็ได้ อ่ะวางไหน
หัว
อ่ะอ่ะก้อย
เออมึงไปเอามึงไปเอามึงไปเอาเอ้ยมึงไปเอามึงไปเอา
เวียบ เวียบ เงียบ เงียบ
แวบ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 แม่งว่าแบบแบบ
เอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยบัดเดี๋ยวนี้มึงเอาขั้นใดไปกูเอาถังน้ำไปเก็บ
เจ้าเอาขั้นใดไปคอยเอาถังน้ำ
มานี่มานี่
เอาอย่างที่เดียวกันมาย้อนหัวย้อนก้อยคือเก่านะเจ้าแพ้จะเอาขั้นใด
ขันเจ้าชนะเจ้าเอาถังน้ำเออดีเอาเอานี่เหรียญใหญ่ๆเลยเฮ้ย
จะปึ๊ด
อ่ะอ่ะเปิดเออเอาเอา
เอ๊ะอ๋อเจ้านี่ <laughs> เจ้าแพ้จะไปเอาขั้นใดใส่กระเป๋ากูเลย
โอ้ยโอ้ยบักคาเย็นหัวมึงเอ้ยเอามาตั้งมองอื่นมาได้บ่มึงมาตั้งหาที่แตกยังมองเนี่ยฮะคนที่ยางอยู่แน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 ่ยังมาหลบกูอีกอยู่กูตีซะกูเศร้าศูนย์แน่
เฮ้ยนี่มันต้องตีแบบนี้ปีนี่นี่มันต้องสองจังหวะ <laughs> ป้าบนี่แน่เด็ดติ้วเดียวเดียวติ้วเดียวติ้วป้าบนี่แน่
ไอ้บักคาเย็นหัวมึงเอ้ยมันยังมันยัง
ถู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 
ถูถู
ถูถูทำความสะอาดถูถูเช็ดเช็ดเช็ดถูถูเช็ดเช็ด
โอ้ยบักคาเย็นหัวมึงแล้วลิ้นตัวละแปดแสนมึงเอาของเก่ามาถูแบบนี้บอกมึงเห็นของเสียหายมึงออกไปกูปวดหัวกับมึง มามาให้ซะกู แน่
สิไหนผมบอกอีหลีบอก
ไปไปไป เออเออเออไม่ยังไม่ยัง
ลูกผมหลายคนครับ มีแต่หน่อยๆใหญ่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 จนใหญ่สูงสุดเลยครับลูกผมหลายคนให้ผมเห็นงาน
ออกไป
ลาก่อนครับ
บ่ต้องมาลากู
สวัสดีครับ
มืดบักคาเนี่ยไปแม่
คนทุกข์
เฮ้ย เดี๋ยวหำ ตัวบอกตัวมีลูกหลายคนเราเป็นคนทุกข์บ่เอาสิก็แล้วกันอภัยให้เธอนี่เธอหนาจะมีเรื่องไปเฮ็ดงาน
เฮ้ยขอบคุณครับ <laughs> ดีใจไรวะเนี่ย
บักคากินหัวมันเต้นมาแต่กูอย่างเดียวเดียวไปเฮ็ดงานทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
เฮ้ยมึงมันจะมาจูบมือกูขนดากตั้งที่นี่เลย
นี่จะมันดีหลายเนาะไอ้ นี่ดีใจได้ได้เฮ็ดงานขึ้นนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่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  นี่โอ้ยเอ้ยนาฬิกากู ไอ้ใครเนี่ยมันยังเดินอยู่ไอ้ไอ้จู้เงียบเฮ้ยเดี๋ยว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 เขาจะได้ยินค่อยๆค่อยๆเฮ้ยฮึบ ฮึบเฮ้ย นี่ นี่เฮ้ย นี่เฮ้ย นี่นี่ยองเต้นยองเต้นยองนี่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 
ฮะ
ไม่หยังคะโอ้ย ถือตีเอ้ยเป็นหยังจะเห็นหยังเขาจังซี่โอ้ยเจ็บเป็นไงคะโอ้ยถือตี โอ้ยใจดีๆนะคะเด้อดูมึงดูผู้น้อยหน่อยเป็นตาหักเจ้าไปยังก็ไปตีเด็กน้อยแบบนี้เด็กน้อยแบบนี้นะเขาบูภาษาอย่างดอกจะเป็นผู้ใหญ่อย่างวะรังแกเด็กน้อยเนาะเป็นยังไงเจ็บหลายบ่เออเออเจ็บเจ็บเจ็บหลายอยู่ที่เจ้าเฮ็ดอย่างให้มันดีเด้อขอสิบอกพ่อกันเด้เจ้าอ่ะมักรังแกเด็กน้อยมาหลามามาหนีมาแล้ว
แม่มึงเอ้ยกูอยากเตะปาก
มามากินขนมซะเอา ขอบคุณครับเอ้ยตกสักทีนดังโป๊กเลยขนมยังวะโอ้ยโอ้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 บักโดนัท บักโดนัท โอ้ยแขวร้อนเลยกู บักโดนัทโยนเดี๋ยวมันเอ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  เอา จานแตกเลย แน่ แตกมันเลย ยี่ดีหลายซอยให้ขนมคุณไปไปล้างจานไปเออเอาล้างจานล้างจานล้างจะเล็บจัดแจวจัดแล้วจัดแจว แจวจะเล็บจัดแจวแจวแล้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 วแจวแจวแจวแล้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 วปืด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  เอ้ยเฮ้เอ้ อึ๊บปิด ปืดอิ่วน้ำออกเรียบร้อยอ่า เช็ดมือกัน เรียบร้อยแล้วโอ้ยเอ๊ะเป็นหักเลย ดิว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 อย่าไปเฮ็ดแบบนี้เลยนะเสียขนมนะ เดี๋ยวติวเดี๋ยวติว
มันเห็นยังไว้ทางในบ่เนาะฮะ
เดี๋ยวติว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 
นี่เด็ดติวเด็ดติวกูสั่งมึงเด้เนาะบักฮามึง
มึงสั่งกูบ่ฮะมึงสั่งกูบ่มึงเอาบ่แล้วบ่เลิก
บอกเออนี่บ่แล้วบ่เลิกกูจะตบหน้ามึงเนี่ย
มึงตบบ่มึงตบกูบัดนี่แน่ฮะ
มึงมึงมึงดึกหน้ากูมึงดึกหน้ากูมึงดึกหน้า เออมันยังว่าเสียงยังอืออะอืออะยังไง
นี่
มันยัง
ขนมขนมขนมปัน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  อิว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 เป็นแผ่นเป็นแผ่นวางลงไปก่อนไม่ก่อนไม่ตัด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 อ่าก่อนไม่อิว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 ขนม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 
ยังแมงวะ มันอีหยังแล้ว แล้วขนมแม่มึงจังได้
ติ้ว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  นี่รหัสแบบใหม่
เฮ็ดงานน่ะเฮ็ดงานเนี่ยมัวจะเล่นกันหยอกกันอยู่นั่นล่ะ
เฮ้ยผมเลยก็อย่าเถียงพ่อใครได้เคยบอกพ่อใครได้เอาว่างไปละออกไปซะเร็วเขา ดื้อเมื่อเขาเรื่องเจ้านี่
ชีวิตของเราเกิดมาเป็นคนบ่คือคน เกิดมาเป็นคนเห็นหยังแบบนี้ พ่อกับแม่ให้ใครเกิดมาให้หยังเกิดมาแล้วบ่มีของกินเกิดมาแล้วมีแต่ความหิวโหยให้ใครเป็นโจรให้ใครไปปล้นเขาสันบ่ เจ้านาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดี อ่าขอบใจที่ได้รูปหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณแต่ว่าคุณมีความสุขในการถ่ายรูปคนอื่นแต่ท้องผมมันหิวหัวใจผมมันเต้นฟังลองดู ผมหิวยางหลายเลยก็แล้วกันเบิ่งดูท้องฟ้ามีดวงดาวในยามกลางเว้น มันเป็นไปได้จังใดนั่นน่ะขึ้นแสงสว่างหรูหรา ใต้พื้นพระสุธากลับมีท้องฟ้าขี้ฟ้าไหลเป็นก้อนเป็นก้อนเบิ่งดูมันเป็นไปได้จังใด ชีวิตของผมเหลืออยู่แหวนวงเดียวเป็นแหวนของวงต้นตระกูล พอให้เอามาแต่ว่าตอนนี้หิวโหยบ่มีเงินก็จำเป็นที่ต้องจำนำหรือว่าขายขาดไปเลยแต่ว่าวงมันน้อยเป็นตะไห้ขนาดเฮ็ดจังไดล่ะหือ มันก็หิวหลายแท้อีพ่ออีแม่ก็เอ้ย
เฮ้ยจะเป็นเรื่องเศร้าเรื่องโศกเนาะ พี่แหวนวงเดียวขายซ้ำซับซ้อนเนาะ ให้ข่อยขายซะมันเป็นอย่างละอายเอ้ยอย่าหยอกข่อยนะข่อยกำลังหิวอยู่เฮ้ยเจ้าบ่ฮีโตนข่อยบ่ ฮีโตนข่อยแน่แน่ข่อยมีอยู่แหวนวงเดียวน้อยๆเนี่ยขายซะอายขายเถอะเอา ขายนะเด้อบ่มีเงินจักบาทบ่มีทองจักหน่อยมีแต่แหวนวงเดียวนี่แหละ แต่เลยโตน ห้าเหรียญเอามันขึ้นมีแบ่ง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 ละพัน ให้เจ้าหาร้อยเลยแต่ว่ามันมีมีมีแบ่งละพันเนี่ยนะเจ้าไปแลกมาท่อนกันแล้วกันเอาแหวนขึ้นไปเอาเงินไปหาพันเด้อเออห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อยว่าท่อนเนาะหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย ห้าร้อยท่อนเรียบร้อยแบ่งพันเป็นของข่อยขอบคุณเป็นอย่างสูงลาก่อน แม่มึงเลย ไม่นี่ยังวะ กูละงง โอ้ยเป็นงงเป็นงง เฮ้ยงงเนาะเป็นยังไงวะเออเออเออเอายังเจ็บอยู่บ่เท่าไหร่ตอนนี้เออ
เออ มหาโจรจังเฮามันต้องปล้นล้านเพชรใหญ่ๆฮึม บ่มีไผปอดทาง
นี่ครับเงินทอนของลูกค้าครับ
เออดีเห็นงานดี เฮ้อบ่มีคนอยู่หน้าห้านเลย มีแต่ของเก่าๆเลย
ที่รัก
เออเข้าท่าดีไว้ฮะ
มันเป็นอย่างคะ
อ๋อทองที่มองคิดเงินดีๆเนาะเออผมอยากได้เพชรได้เพชรได้ทอง
เพชรทองบ่คะ
แม่นละมีบ่
มีค่ะแต่ว่าพอพอ ลูกค้าต้องการอยากซื้อเพชรทองที่ขาดจำนำพอ
อ๋อได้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 ต้องการบ่ครับ แม่นละผมต้องการเพชรทองที่ขาดจำนำมีบ่ฮะอ๋อมีครับเพชรเก่าๆเซิร์นเมืองทางในเลยดีกว่านะครับเนาะ <laughs> ดีดีดีแม่บริการเยี่ยม ครับเลือกได้ตามสบายครับไม่ต้องห่วงดอกครับอยู่นี่นะครับเนาะอันนี้คือลูกสาวผมครับโอ้หน้าตาดีเป็นตาหัก
ไม่หยังอ๋ออ๋อเสือกเออไตไตไตเสือกกลางเลยหาแวบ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 แววแวบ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 
อ่าเซิร์นครับเซิร์นครับเซิร์นทางในเลยครับ <laughs> งามเนาะเจ้า <laughs> เออไปไปหาแนวมาให้เพิ่นกินนะลูกเด้อเซิร์นนั่งครับเซิร์นนั่งตามสบายครับกดกดทูทูกดกดโอ้ยกดกดบักหากินมึงไงไปกวดลูกค้าได้จังไหนเดี๋ยวออกไป
อืมไม่ยังจำนำครับ นาฬิกาเนี่ยบอกครับสามร้อยครับ โอ้ ฮะ เดี๋ยวนะ อืม เอ๊ะ มันคือว่าเต้นวะ โอ้ยมันเศร้ายางเหรอเจ้านี่แม่ โอ้ยให้มันท้องผูกเนาะนี่เนาะสีปั๊บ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 นี่ท้องผูกแน่นอนเอ๊ะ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 แต่ว่ากระดิ่งยังดังดีอยู่ข้างในมันบ่ยางนี่บ่มีเสียงเลยเด้อเบิ่งนี่บ่ไหวจริงเว้ยสงสัยมันเข้าขี้เมียงเดี๋ยว
เฮ็ดหยังครับนั่นน่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เจ้าหูมันไง
ห่วยเฮ็ดไปทั่วแท้
อันนี้ดีกว่า
มันเป็นกระบะกระป๋องปุ่มปุ้ยนะครับเด้อโอ้โอ้โทษโทษเปิดคือปลากระป๋องปุ่มปุ้ยแท้ลูกพี่นาฬิกาผมเด้อครับเด้อห่วยผมเอามาจำนำเด้อครับเด้อบ่แม่นเอามาอันแงะเด่นเด้อ
เอ๊ะแม่นแล้วทางในมันเข่าขี้เมียงโอ้ยเหม็นสมสมแม่นแล้วแม่เว้ยโอ้ยแบบนี้มันต้องส่องมึงให้ชัดเจน
อ๋ออย่างน้อยนี่นะพวกเขาห่านถือกมันเนาะเนาะที่จำนำเท่าไหร่เนาะเนาะเอาเอาไม่อย่างเนาะบ่นี่อ่ะเฮ้ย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 อ่ะถึงขั้นเอาคีมดึงมันบ่อันนั้นขาดออกมาละขอโทษโทษพิสูจน์ยังกระดอกกระเดียแท้ผมเอามาจำนำนะครับเด้อ
เสียงมันก็ดังดีแต่ว่ามันมันนั่นเลยเดี๋ยวเออเออเออโอ้โอ้ย
โอ้ไงไงออกมาหมดเลย
โอ้เออใส่ไก่เงาเว้ยโอ้โอ้ใส่นาฬิกาเงาเติบอยู่ได้นี่เนาะอืมอืมอึ๊บเออเงาพดมันคดหลายเงาพดเออ
มันยังมันยัง
ตัดตัดตัดดอกมันมันสั่นๆง่ายๆอึ๊บเออยี่ห้อนี่เบิ่งยากเว้ยโอ้ขัวขบโอ้ยมันก็ใครแน่อยู่ตัวละเออ
มันยังเนาะบัดนี้เนาะเฮ็ดอีหยังอีกคู่บา
บ่เดินเว้ยเอ๊ะเป็นเรื่องแปลกมันเบียงคือบ่เดินวะฮะเดี๋ยวทดสอบจังหน่อย
อ้าวโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวน็อตน็อตเดี๋ยวประกอบขึ้นบ้างมั้งเพื่อมันถึกน้ำมันแล้วมันสิเดินเดี๋ยวเดี๋ยวขันทางไหนวะอ๋อซ้ายขวาอ่ะเดี๋ยวขันเข้าไปให้มันแน่นๆเดี๋ยวจะมามันก็ยางเท่าไหร่เพราะมันถึงน้ำมันแล้วเนาะอ่ะอ่ะเอ๊ะผมมีเสียงเว้ยเอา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 ว่าท่านได้ประกอบมันคือยางแล้วปะนี่อ๋อนี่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 ไอ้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 มันข้างข้างล่างข้างล่างข้างเออเออสีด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 น้ำมันเครื่องใส่นี่นี่เห็นป่ะโอ้โอ้ยไม่ไหวเลยเว้ยนาฬิกาผีสิงแนวนี่โอ้ยมันใส่บ่หมดวะอ่ะใส่ใส่บอกไว้เลยเนาะเอาไปไปไปประกอบเองนะไปเฮ็ดเองนะมันบ่ไหวดอกนะจำนำไม่ได้ดอกมันบ่ดี
ห่วย มั่งกูเหมือนเราก็ว่ารับจำนำเลยบ่เนี่ยฮะเป็นยังไงอยู่เนี่ยมันยังก็ว่าจำนำเนี่ยมั่งของกูเล่นเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยกูอยากคู่มึงมั่งเฮ็ดหยัง
มั่งเฮ็ดจังซี่ล่ะเนี่ย อืม อืม
นาฬิกา นาฬิกากู โอ้มันเวียงบ่เดิน
ลูกพี่จักมองเลยลูกพี่ฮะ
ลูกพี่แม่มึงจังไดถามหาที่แตกอย่างนาฬิกากูถือกยางมัดแห้งแล้วมันยองกูถิ่มแห้งแล้วถามกวนตีนได้
เอ้า
<laughs> เบิ่งเลยครับเพชรเพชรน้ำเอกครับเพชรนะโอ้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 ย
เหลือสิ่งสุดท้ายแล้ว มีไผอยู่บ่ค่ะ ฮัลโหล มีคนอยู่บ่ค่ะ
นี่ครับเพชรน้ำงามครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยไปเบิ่งลูกค้าข้างนอกดู
อ่ะไม่ยังครับจำนำค่ะ
จำนำ
จำนำหยัง นั่นแหละค่ะอยู่ในหันละค่ะนี่นี่ ฮะ อันนี้บ่ เฮ้ยจำนำปลาซิวอ้าวเนี่ยนะ ค่ะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูค่ะปลาเงินปลาทอง
โอ้ย
ปลาเงินปลาทองพิรันยาว่ามันคือสวบมือดิแต่เบิ่งดูมันท่องแท้บ่ต้องพิสูจน์ซะก่อนเด้อ เออบัดเทือท่องเก๋มันก็สิถึงเท่าแก่ดาเดี๋ยวเอาน้ำปลาซองเมืองก่อนเอ้ยโทษโทษสวบครับ
เดี๋ยวครับผมจะเอาแบบใหม่ให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายครับอยู่ในเซฟของผมบ่ต้องห่วงดอกครับ <laughs> เออคุณพ่อใจเม็ดใดแบบใดสั่งเดี๋ยวนะครับถาข้าวเดียวเฮ้ยเห็นหยังวะเนี่ยฮะ
ไงผมกำลังเบิ่งปลาเงินปลาทองเข้ามาจำนำครับนี่ครับป่า
โอ้ยบักคากินหัวไม่ปลาเงินปลาทองแม่ไม่ได้แบบเนี่ยปลาเป็นๆเนี่ยมึงจะเอาน้ำประสานมาเบิ่งไงเนี่ยมันรับจำนำได้จังไหนเนี่ย
เออเออไม่หยังไม่หยังเฮ้ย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 อยู่ใส่คือมืดแท้เฮ้ยมืด
เออเออมันมืดแล้วมาเกี่ยวยังครับกูมาฆ่ากินหัวมึงไง
เอาออกให้แน่เอาออกให้แน่มันมืดแน่ไม่เห็นมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันคือคำไว้
เอาไปไปไปคุณนายผีบ้าเอาปลามาจำนำโว้ยจะเป็น
เออเออเออโอ๊ยตายตาย
อันนี้นี่
นี่ มันยังเตะกูดูแท้วะ
เฮ้ยมึงตายกูเอามึงตายมานี่มึงจะหนีไปไหนมึงจะไปทางไหน
เอาอีกแล้วบ่เอาอีกแล้วบ่
เอ้ยมันเป็นหยังวะเนี่ยฮะโอ้ยเฮ้ย
นี่แน่
โอ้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 ยพอดีหนากูเลยมึงเนอะเอ้ยอืมเสร็จกูฮะ
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงดีๆแล้ววะเฮ้ย
เป็นไงครับเจ้านายครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงแม่เป็นยังไงกูต้องเอามันติดเจ็บเด็ดขาดเลยลูกพี่เฮ้ยอย่านะนี่คือการปล้นปล้นเอ้าไอ้ว่าสิมาซื้อเพชรเออบ่มีเงินแต่ว่าเอาปืนซื้อไว้
นี่แน่นี่แน่คือค้อนขนมปังเลยเฮ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยขอบใจขอบใจลา
โอ้ยว่าจังไดที่ลาเอ้ย
เออดีลูกเขยคนนี้เฮ้ยเยี่ยม